สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็จะไปเล่นแรงกับพี่
อืม
ไปเลยปะ
ไปเลยไปเลย
โอเคครับ เราจะได้ที่เท่าไหร่เนี่ยพี่บอส
เฮ้ย ที่หนึ่งอยู่แล้ว
เล่นแรง
ที่หนึ่ง
เอ้ย ใส่เว้ยเท่
อะไร
สนุกอะ เออ
กูโดนแล้วนะ เฮ้ย
อยากได้เพชรอะ
แม่งมาใกล้ๆกูเลยตอนนี้
มันพูดได้ ผมอยากได้เพชรอะ อยากได้เพชร
กดให้มาแบบไม่ได้ยินเสียงเราอะแล้วแบบได้ยินเสียงแต่เกมอะ
ก็ดี ก็พี่ผม ภาพ เยสก็ได้อะ วันพันแมน
ไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันเข้าของกู
ไปฉันโดนเลย
โอ้ยเหี้ยกูเข้าเลย
จะโดนไหนก็โดนเลยโดนไหนก็โดนเลย
เข้าเลย
ได้หมดเลย
เดี๋ยวที่ ง่ายๆนะ เดี๋ยวก็บ้าแล้ว
นี่ เดี๋ยวไปสุสาน
เฮ้ยสนามยิงเป้าเออใช่มันมีที่นึงที่มันแบบ โคตร โคตรอยากเล่นเลยอะแม่งคล้ายๆหายตัวอะ
เราไม่แอบเรายิง
มีกระเป๋าด้วยเว้ย
นะ ก็สุดเดิมเลยนะ
ขึ้นมาเล่น
ไหนอะ ยังไม่ถึง
เฮ้ยเอารถก่อน รถเนี่ยสปอร์ต ไอ้นี่
ล่มคนละแบบเลยเฮ้ยหนึ่งตัว
รายการเวนติดด้วย
หนึ่งตัวมันได้ปืนแล้วเราหนีนะ
เดี๋ยวกูได้รถแล้วกูไปเลย
ช่วยด้วยขอขี่
ขี่เองอ่ะมึงขี่ก็ได้
ไม่ใช่
ขี่ไปอื่นเลยอะ ไปสนามยิงเป้า ไปหลังสุดเลยนะไม่ต้องจอดนะไปแล้วไม่สุดสนามเป้าที่กู mark ไว้อะ
ถ้าโดนคนยิงอ่ะ
เออนี่แหละตรงนี้แหละ มันไม่มีคนเลยสักคนเฮ้ยน่ะกูได้ไอ้บอกจากโกหินอะ
ได้เอเค
ซื้อหินเดียวโคตรอุบาทเลย ไม่ได้ปืนที่ไหน ไม่เปิดเลยสักอันเลยวะ
ถ้าผมโดนยิงหัว
ก็ตายเลย
เม็ดเดียว
อ๋อ
น่ามาสุดเลย เอามาร์กออกด้วย ไปขึ้นบนกัน
นี่น่าจะไม่มีอะไร ไม่มีเนี่ย ยังกี่นาทีละ
มีคนดีดตัวไป ชัดเจน
เจนเลยอะ
มันไปตรงไหนวะ โหไปไกลนู่นเลย
สองสวง
ขอ
ไม่ทันแล้วแหละไอ้น้อง
ฮะ ถ้าเจอปืนลูดบอกว่าเจอพอดี
เจอด้วยเหรอ เจอแล้ว
MP
ว่าเจอ
ไหนอะ
อยู่ด้านบน
MP40 มันไม่ใช่ MP นะ
ก็หมวก MP40 เออว่ะกูลืมฟังกูนึกว่า MP5 เกาะสามไอ้น้องเกาะสามไอ้น้อง ยังไม่เจอกระเป๋าเลย
ใช่ ติดตามคนนั้นไปไหม เผื่อเราเจอหลายตีเราจะ บวก ฟาร์มมายังไม่เจอ
ไอ้วอลสี่ลูกทันนะวะ มีกี่ลูก
มีหนึ่งลูก
ให้ลูกหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่ง
จะสองควงแล้ว
เอาแล้วกูเดินผ่านได้ไงมาเนี่ย อ่ะ
ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
กูมี กระเป๋าหนึ่ง ของเต็มหมดแล้ว
เดี๋ยวกล้องกระสุนก็มี จะมาจากเรือ เราเล่น AKS นะ SBD ปืนอะไรปืนอะไรปืนอะไร สีทองคือปืนอะไร ก็ไม่ใช่อะ
กูหากระเป๋าก่อนกูหากระเป๋าก่อน
เราจะหา S VSS เราจะหา VSS
กูก็สองขวบ
เราจะหา VSS ที่มีของแต่ง
กูว่าแล้วทำไมของเต็ม
ไง
สักกระสุนที่ไหน เอามาเก็บกระสุน
อันนี้ไม่ลงแม่ง เจอเป่าด้วย
เดี๋ยวค่อยไปเปิดตอนจบเลย
เดี๋ยว มาแล้วครับ
5 นาทีเลย เฮ้ยตาเหลือสองคนถ่ายเลย
ไปแล้ว
ถ่ายอยู่เหรอ
ไปแล้ว อันนี้ตีผมเก็บไปเยอะอยู่
เก็บไปสอง
เก็บไปสองเหมือนกัน
เออ
เดือดอะ
เออเด็ดที่ดีอ่ะ อันนี้เพิ่งแรงน้อยๆไง ก็เลยเจอพวกเออหน่อยแต่เมื่อกี้มันไม่เออนะเว้ย
เกียร์ตึงจัดเลย ยิงพี่บอลน็อกได้อะ
ไม่เมื่อกี้มันอย่างเงี้ย แต่ตัวพี่เห็นมันยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ยิงพี่น็อกเลย มันเลยเล่นไม่ได้ ตอนถ่ายคลิปนี่แหละมันชอบค้างแต่พอไม่ถ่ายคลิปอ่ะ
โดน VSS ผมยิงอ่ะท่านผู้ชมเขาโดน
มันจะแบบ โอ
VSS ผม้ยิงเข้าไป
ยตันกูโดนอีกแล้ว
เขาอยู่ทางไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเลย
ตรงนี้เลย
วิ่งดิรออะไรล่ะ ไอ้วัวมีเยอะ
ไอพอมีเยอะไปละ
เจอแล้ว
เฮ้ย อุ้ยมึงเกือบตายน่ะ ยี่อะไรวะ
ทางนู้นทางที่เราอยู่ตอนแรกอ่ะ ก็ตาย
พี่ยำหลวงปู่ไอ้ตันมียาปะเนี่ยมีอยู่5 กล่อง
มีอยู่เยอะมีเยอะเข้ามาดิ
7 กล่องเออ มันใช้ MVD อ่ะ เฮ้ยเจ็บ
ตัวนึงเจ็บหนัก
เฮ้ยสไน เฮ้ย ตาระวังสวย
เจ็บ เจ็บหนัก
เอาที่หนึ่งมาคลอง มียากี่กล่องจะหมดแล้ว
มาดิเข้ามา แอบไว้แอบไว้แอบไว้
ตัวจริงก็มา
ทางนั้นทางนั้นแอบไว้ มันเชื่อจริงคนเดียว อย่าเข้าไป
เฮ้ย
กูว่าแล้วกูโดนลุม
กูยิงก็หัวมันไม่ตายว่ะ อุ้ย <laughs> ตาม วองอย่างเยอะเลย สุดยอดครับ
เอ้ากูตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อบาเลตใช่
อุ้ยเลือดเต็ม สวยวิหรอ เพิ่มเท่าไหร่วะเนี่ย60
จะแพ้แล้ว
อุ้ย 63
ท่านผู้ชมก็ขอละ
หายคุณด้วยครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ